รู้ไหมทำไม Starbucks ถึงหันมาทำกาแฟกระป๋อง ถ้าใครเดินเข้าเซเว่นน่าจะสะดุดตากับกาแฟกระป๋อง Starbucks Double Shot ที่ดีไซน์สวยแบบตะโกนความเป็น Starbucks มาก ๆ แต่ดันมีราคาแค่กระป๋องละ สี่สิบเก้า บาท หลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ Starbucks หันมาทำกาแฟกระป๋องด้วยหรอ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าจริง ๆ แล้วตลาดกาแฟในไทยกำลังเติบโตแบบไม่ธรรมดาเลย เชื่อไหมคะว่าปกติเดิมทีเนี่ย คนไทยเคยดื่มกาแฟเฉลี่ยปีละ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้ว แต่ตอนนี้พุ่งเป็น สามร้อยสี่สิบ แก้วต่อคนแล้ว แล้วแค่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีเดียว ธุรกิจร้านกาแฟไทยก็มีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท แล้วยิ่งถ้าหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็อาจจะเตรียมแตะ สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทได้เลย แต่ที่จริงก็ไม่ได้มีแค่คนไทยที่ชอบกาแฟนะคะ เพราะตลาดกาแฟโลกก็โตแรงเช่นกัน โดยมูลค่าตลาดตอนนี้อยู่ที่ สองจุดหก แสนล้านดอลลาร์ และคาดว่าจะขึ้นเป็น สามจุดหก แสนล้านภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม พูดได้เลยว่าตลาดนี้ถ้าใครมาช้าคือเสียโอกาส ส่วนกาแฟกระป๋อง Starbucks ที่ว่าถึงจะดูดีแต่ Starbucks ไม่ได้ผลิตเองนะคะ แต่เป็น Nestle ที่ขอสิทธิ์จาก Starbucks มาตั้งแต่ ห้าถึงหก ปีก่อน โดยผลิตที่มาเลเซียและนำเข้ามาขาย และใช้สูตรของ Starbucks แท้ๆยังไม่พอ ก็ยังใช้ชื่อของ Starbucks ไปเต็มๆด้วย เพราะเราจะเปลี่ยนชื่อไปทำไม ก็ในเมื่อแบรนด์นี้มันแข็งแรงอยู่แล้ว ส่วนในเชิงการตลาดก็ต้องบอกว่ากลุ่มกาแฟพร้อมดื่มแบบพรีเมียมเนี่ยมันยังมีไม่เยอะ เพราะคู่แข่งในตลาดตอนนี้ก็มีเบอร์ดี้ เนสกาแฟ คาราบาว และอาราบัส แต่พอมีคู่แข่งเป็น Starbucks ขึ้นมาด้วยภาพจำเรื่องรสชาติและความหรูเนี่ยมันชัดมาก คนก็เลยรู้สึกอยากลองมากกว่าแบรนด์อื่น ซึ่งนักพัฒนาแบรนด์อย่างกูแมสสุวิทย์เอื้อศักดิ์ชัย ก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่านี่แหละคือหนึ่งในสามกลยุทธ์หลักของการตลาด เรียกว่าขยายสินค้าใหม่แต่ใช้ชื่อเดิม เพื่อซื้อใจลูกค้าด้วยชื่อแบรนด์แม่ที่ทำให้เราซื้อเพราะความสบายใจที่รู้สึกว่ากินแล้วเนี่ยมันไม่พลาดแน่ๆ ทั้งหมดนี้เลยกลายเป็นหมากที่ฉลาดมากของทั้ง Starbucks และ Nestle เพราะราคาน้อยกว่ากินในร้านเกือบเท่าตัวแต่ได้feeling ที่หรูเหมือนกัน ซึ่งบางทีก็อาจทำให้คนที่ไม่เคยกิน Starbucks มาก่อน หรือคนที่ไม่ค่อยได้เข้าร้านบ่อยๆ พอเจอกระป๋องนี้ในเซเว่นเข้าก็น่าจะพร้อมเปิดใจลองในทันทีก็ได้ค่ะ และเพื่อนๆคิดว่าถ้าตัวเองเห็น Starbucks กระป๋องราคาหลักสิบขึ้นมา จะรู้สึกอยากซื้อมาลองกันสักครั้งบ้างไหมคะ
ความรู้ดีๆ แบบนี้กดติดตาม TODAYBizview คู่มือธุรกิจสำหรับชีวิตของทุกคนครับ